โอเค สวัสดีครับพี่ๆทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะ วันนี้วันเสาร์ที่ 3 มกราเวลา สองทุ่มห้าสิบ แล้วนะ นี่คือไลฟ์ที่ 3 ของเรานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าหน้าจอมันไอ้นี่ด้วย มันเปลี่ยนใช่ป่ะ มัน mirror ป่ะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปรับก่อน ปรับยังไงวะพี่ อันนี้คือใช้ StreamYard นะ แล้วก็ ไม่ได้ต่อด้วยนะ เดี๋ยวนะ กล้องป่ะ ไปดูใน Setting เหรอ Camera ลบก่อน อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนว่าเป็นยังไง แต่ทีเนี้ยหน้าจอผมอ่ะ มันจะเป็น mirror ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้แบบ มันหน้าจอของพี่เป็นแบบโอเคแล้วกัน นะ สวัสดีนะครับ อันนี้คือใช้ StreamYard อันใหม่เลยนะ สวัสดีครับ ขอให้ไลฟ์นี้ราบรื่น โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ โอเค ไม่ขึ้นใช่ไหม สวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอปรับอีกทีนึง Mirror ใช่ปะ Camera ปึ้ง โอเค สวัสดีครับ สวัสดีพี่ฉันด้วยนะครับ โอ้ แต่อันนี้ดีอย่างหนึ่งนะ รู้เลยนะเนี่ย ขึ้นมาแบบนี้ เฮ้ย ไม่ก็ไม่ปรับอ่ะ เดี๋ยวขอ refresh ทีนึง ขอ refresh ทีนึง เดี๋ยวก่อนนะ คือหน้าจอมันไม่ปรับเลยอ่ะ ขอ refresh ทีนึงนะ โอ้ สวัสดีครับ โอเค ภาพเสียงชัด เมื่อวานนี้พี่หอพูดค้างเรื่อง BTC จาก 120,000 ลงมาขนาดนี้มันต้องโลภ แต่กลับเงียบอยากฟังต่อครับ พี่ที ได้ครับ เสียงชัดครับ แต่ทำไมมัน mirror อ่ะพี่ ใช่ไหม คือ ไลฟ์หลุดบ่อยเพราะ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมใช้ StreamYard แล้วผมก็ไม่ได้คุ้นเคยมากอะนะ โอเค เหมือนเรามาเรียนรู้กันใหม่ก่อน เดี๋ยว อันดับแรกก่อนผมจะไลฟ์ไป เพื่อให้รู้ว่ามันหลุดหรือเปล่า หรือเรามี account ผมมีปัญหาอะไรกับ Restream หรอ มันถึงหลุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า แน่นอนว่า คนอื่นอาจจะไม่หลุดไง โอเค แต่ทีเนี้ย หน้าจอที่ผมดูอยู่อ่ะมันเป็น mirror ไง ทำไมมันถึงไม่ปรับให้ แล้วผมก็ไปเอา mirror ออกแล้วด้วย ปึ้ง ฟึบ ติดอะไรไหม layer ต่างๆ Camera Manage Layer Cancel ดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะ ผม1ก่อน 1 2 3 โอเค ตอนนี้ที่เราดูกันทั้งหมดที่ผ่านมาพี่ๆ หน้าจออ่ะมันไม่ได้พลิกเลยถูกปะ จริงๆผมปรับเป็น mirror แล้วนะ แต่หน้าจอไม่พลิกเลย อ่าฮะ ทำไมล่ะ ปึ้ง 1 2 3 เดี๋ยวลองดูซิว่ามัน mirror เปล่า เอาหลุดอีกแล้วเหรอนะ อ้อยังไม่หลุด แต่มันหมุนน่าจะ มาจาก โอเค ตอนนี้ กังวลเหมือนกันนะ ดีครับ ดีครับ มาดูโรโดนทรัมป์หิ้วไปแล้วจะมีผลกับราคา BTC มากน้อยแค่ไหนครับ ถ้าเกิด war เกิดไปแล้วสิพี่สุมาอี เกิดแล้วจบ หมายถึงว่าใน war อันนี้นะ ของเวเนอ่ะ เกิดไปแล้ว จบไปแล้ว เขารวดเร็วมากนะ ปฏิบัติการ ก็คือ จริงๆอ่ะ สหรัฐอ่ะจะบุกเมื่อไหร่ก็ได้ บอกได้เลยว่ายังไงก็ชนะถูกป่ะ แต่เขาต้องการ ตำแหน่งของ เนี่ยแหละ มาดูโรเนี่ยว่าชัวร์หรือเปล่า ถ้าชัวร์ปุ๊บ บุกแล้วไปจับตัวเลย อันนี้คือประเด็น อย่าพูดเรื่องการเมืองครับ สงสัยทำไมหลุด <chuckles> ตอนเนี้ยหน้าจอผมเนี่ย มันไม่ mirror แล้วผมไม่มีทางปรับได้ด้วยดิประเด็นอะตอนเนี้ย ทำยังไงก็ไม่รู้เลยอะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าหลุด อันเนี้ยน่าจะคุยไปได้เรื่อยๆได้ไม่น่าหลุด แต่คลิปอะมันเป็น mirror ไม่รู้ทำยังไง StreamYard ผมปรับแล้วด้วยก็ไม่ได้ Screen Panel Screen เป็นแบบนี้ Demo Screen ขอกดหน่อยนะพี่ บึ้ง ก็ไม่มีอะไรนี่ คาเมล่านะกดอีกทีสิฟึ้ง 1 2 3โอเคสวัสดีทุกคนนะครับพี่คอมเมนต์มาพูดคุยกันระหว่างนี้ก็ได้ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดี เพราะว่ามันไม่ได้เป็นที่เครื่องพี่ มันไม่ได้เป็นที่เครื่องเป็น มันน่าจะเป็นที่ Restream นะครับ มันน่าจะเป็นที่ Restream พี่ฟอสบอก46นะครับ สวัสดีทุกคนนะ ไม่เป็นไรชาวคริปโตปรับตัวได้ดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า อยากได้ Restream กลับมาทำไงดี หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยน ไอ้นี่ไปหน่อยนึงอ่ะ ไม่ปรับให้ด้วยนะ1 2 3กล้อง โอเคสวัสดีทุกคนนะครับยังไงฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับตอนนี้แบบรู้สึก อยากพูดคุยเฉยๆแล้วก็พยายามลองอะไรใหม่ๆดู ฉันอยากได้ Restream กลับมาแหละแต่มันไม่ได้ได้เสื้อแล้วครับพี่น่ารักมากเลยพี่หอขอบคุณครับพี่โอนิเซสขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากที่ support กันนะครับเสื้อออกแบบโดย ศิลปินชื่อดังนะครับเจวอนนะครับพี่ก็ไปติดตามเพจเจวอนได้นะเผื่อมีผลงานอะไรใหม่ๆเนาะ ถ้าช่องครบ1ปีจัดขั้นต่ำ 4K ให้แฟนๆหน่อยครับ <laughs> ได้เดี๋ยวเราจะ จัดการเรื่องพวกนี้คือคิดไว้อยู่แล้วอ่ะ แต่ก็ อยากบริหารอะไรนิดหน่อย นะครับเสื้อได้แล้วครับได้รูปด้วยนะครับแต่ 4K ไม่น่าไหวอ่ะผมว่าน่าจะอาจจะลองขยับเป็น 1080 ก่อน 4K ไม่น่าไหวเพราะว่า ต้องดู environment เครื่องด้วย คือสมมติว่าถ้าไฟล์มัน 4K อย่างเงี้ยทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่จริงๆอ่ะเนื้อหาเรามัน ฟังไม่ค่อยดูกันหรือเปล่า <laughs> ได้เสื้อแล้วครับได้เสื้อแล้วครับ คือตอนนี้มันงงมากเลยหน้าจอผมแต่เดี๋ยวลองแชร์ สกรีนนิดนึงละกันนะครับเช่นสมมติแชร์นี้ บึ้ง โอเคเดี๋ยวขอเช็คหน้าจอก่อน อ๋อแต่ผมต้องไป โอเค เดี๋ยวงงปิดอันนี้ก่อน แล้วก็อย่างเงี้ยหน้าจอผมตอนนี้ตัวผมก็จะมาอยู่ทางด้านซ้ายแหละ นะครับ ทำยังไงดีพี่ ทำให้มันแบบไม่หลุดอะ Restream อะ แต่อันนี้ไม่น่าหลุดแล้วอะ ทีเนี้ยพอถ้าอันเนี้ยไม่หลุดนะ แปลว่าผม account ผมกับ Restream อะมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คือจริงๆอะ ถ้าใช้ StreamYard ไปอะก็น่าจะได้ใช่ไหมสมมุติว่ามีลูกค้าอย่างเงี้ยผมก็จ่ายตังค์แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ด้านบน แล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็หัดใช้ไป นะครับ แต่ก็ หน้าจอมันก็จะ แปลกไปนิดนึง ใช่ไหม เอานี้ลงก่อนปึ้ง remove ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ผมมันจะหันอีกทางนึงอะทำไมมันถึงหันทางนั้น ผมก็ไม่แน่ใจ โอเค มีใครมีคำแนะนำไหมครับพี่ ที่แบบว่า จะ mirror ยังไงเอาสมมติว่า เอาแค่ mirror ก่อนเราแก้ไงอะไอตัวเนี้ย โชว์ comment on stage โชว์บนนี้แบบนี้อ๋อต้องจ่ายตังค์ ต้องจ่ายตังค์ งั้น อือหือ payment เหรอ โอ้โห เดี๋ยวนี้ StreamYard 44 ดอลต่อเดือนเลยเหรอพี่เดี๋ยวก่อนนะ ขอเช็คดูหน่อยถ้าอัปเกรดเนี่ย StreamYard จ่ายเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย อู้ ตอนนี้ StreamYard จ่ายอยู่44เลยเหรอพี่ พูดเป็นเล่น45 ดอลน่ะ45 ดอลน่ะตอนเนี้ย StreamYard จ่ายอยู่อ่ะ แต่เป็น 1080p 45 ดอลต่อเดือน พี่มีอะไรแนะนำไหมครับ สวัสดีครับพี่พีอ่ะงั้นไลฟ์นี้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วกันนะ ก็ เอาไงดีเดี๋ยวเราเข้าเนื้อหากันหน่อยละกันโดยที่ มันคงเป็นประมาณเนี้ย มันคงแบบ mirror แบบนี้อะไรเงี้ยพี่โอเคกันไหม แล้วก็เนื้อหาจริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากด้วยเพราะว่าคิดว่าคนยังไม่กลับมา เลยแบบเตรียมไว้แบบให้เห็นภาพรวมเฉยๆอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยชอบ มีวิธีหนึ่งผมเปลี่ยนมุมมองกล้องไปซะเลยนี่เดี๋ยวนะพี่ ผมเปลี่ยน แป๊บหนึ่งนะ นี่ในเมื่อดิจิตอลมันไม่ได้ใช่ไหมอุ้ย เดี๋ยวปึ๊บ ฉัน วางตรงนี้ใหม่ ฉันวางเป็นตรงนี้ ฉันอยากได้มุมกล้องนี้ สมมุติฉันวางอย่างนี้ได้ไหม แต่ว่า เดี๋ยวนะ มันแปลกๆไหม ในความคิดพี่ ว่าอย่างนี้ เฮ้ยใกล้ไป อย่างนี้เหรอของเดิมมันยังไงอ่ะ ของเดิมมันไม่ใช่อย่างนี้นะ มันไม่ใช่ด้านนี้อะดิ ถูกป่ะ จริงๆอ่ะมันต้องอย่างนี้ แต่มัน mirror ไงลูกพี่ เนี่ยจริงๆมันต้องอย่างนี้แต่มัน mirror ไง มันไม่ได้ไง <laughs> โอเคพี่หมอบอกโอเคครับโบนัสที่ได้จะทยอย เติมถ้ามันตลาดหมีทั้งปีอยากรวย <laughs> เฮ้ยอยาก พี่ไปทำอะไรเหรอ โอเค ใกล้ๆหน่อย ใกล้ๆหน่อยจริงๆเดี๋ยวหน้าจอน่าจะกลับมาเป็น 90,000 แล้ว กลับมาเป็น 90,000 หน้าจอน่าจะเป็นประมาณนี้ 90,000 แล้วเหรอ เดี๋ยว refresh หน่อย ประมาณนะโดยประมาณเกือบ 90,000 นะครับ แต่ผมอยากได้ Restream อ่ะพี่ อันเนี้ย ผมอะคิดว่า เป็นปัญหาระหว่าง Account ผมกับ Restream ก่อน เอาเคลียร์ปัญหาก่อน หรือมีอีกแบบนึง เดี๋ยวนะคือผมมี Account Restream อีก อีก user หนึ่ง ที่เป็นของลูกพี่คิม ซึ่ง ถ้าผมใช้อันนั้นแล้วไม่หลุดอ่ะ หรือเป็นที่ Account ผม <laughs> เอ๊ะผมจ่ายตังค์แล้วนี่ แป๊บนึงนะขอเช็คก่อนนะพี่ Restream ผมอ่ะ มันเช็ค Purchase ที่ไหนนะ แป๊บหนึ่งนะ Invite Membership Billing ไปดูซิ Billing your plan 9จ่ายครั้งต่อไปวันที่26มกราถูกแล้วนี่ ฉันจ่ายแล้ว ฉันจ่ายแล้ว มันมีประเด็นอะไรหรือเปล่า ก็ฉันจ่ายไปแล้ว นะครับ มีอีกวิธีหนึ่งคือผมเปลี่ยน Account สมมุติว่าถ้าเกิดผมใช้ Account ของคิมได้อะ ผมก็แค่สมัคร Account ใหม่ ผมจะลองแล้วพี่ แต่ว่า OBS เครื่อง Mac มันแชร์ไอ้นี่ไม่ได้ แชร์แบบแชร์หน้าจอจัดการ คือมันติดอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ คือตอนเครื่อง Mac อ่ะมันจะมีปัญหาเยอะเกี่ยวกับพวกโปรแกรม OBS กับ Streamlabs เนี่ยผมเลือกมาแล้ว กระทิง สวัสดีครับ แป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวผมจัดให้มันดีๆ จริงๆต้องแบบไม่ให้เห็น อ่ะ ประมาณตรงเนี้ย น่าจะโอเค เดี๋ยวขอเช็คหน้าจอนิดนึงนะพี่ เดี๋ยวขอเช็คหน้าจอก่อน ขยับมาเป็นยังไง โอเค อย่าเพิ่งขึ้นราคาขอร้องแหละ เร่งทำงาน ไอทีหาเงินมาเก็บ BTC อยู่ครับ ยอดเยี่ยมครับ สวัสดีพี่ๆ150ท่านด้วยนะ พี่ เราจะไปกันเรื่อยๆนะ แต่วันนี้มีเนื้อหาแน่ แต่ว่า มิลเลอร์นิดนึง แต่เราก็จะ เอาให้อยู่ เอาให้ได้อะ เอาให้ได้ เดี๋ยวทีนี้ผม หรือว่าผมอยากลอง Account Restream อีกทีหนึ่งได้ป่าววะพี่ ได้ไหม มันจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะดูแบบว่า คือผมอยากรู้ไปเลยอ่ะ พี่ 150 ท่าน ผมกำลังคิดว่าผมจะใช้ Account ของคิม ดู แล้วก็ ของคิมไม่ ตอนนี้เขาไม่น่าไลฟ์ You don't have อ้าว จริงปะ เดี๋ยวนะ refresh ใหม่สิ แป๊บนึงนะพี่ อ๋อ โอเค ผมกำลังคิดว่าผมจะใช้ Account คิมดูดีไหม ขอสัก เพื่อให้มันเคลียร์ว่า อยากรู้อ่ะ ขอแล้วกัน มา พี่ๆ เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกัน ปึ้ง Continue Service already connect continue เนาะแต่วันนี้ก็สบายๆนะพี่ 3 ทุ่มใช่ไหม โอเคอ่ะผม add channel ผมละ ปึ้ง ผมก็ควรที่จะทำ new stream ใหม่ เป็น restream โอเค สวัสดีครับพี่ๆทุกคน เดี๋ยวนะ คุยกัน ขอกาว พี่สวัสดีครับ พี่มงคล พี่สลันบอกขอกาวครับ รอได้ครับ นี่รูปรอ วันนี้โหลด เฮ้ย พี่ พูดแบบนี้ผมแคปนิดนึงได้ไหม ผมขอแคป เนี่ย ความน่ารักของพี่เนี่ย นะ แคปไปก่อน จัดไปเลยจาน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวขอ อยากรู้ไงว่านี่ครั้งที่แล้วโดน ครั้งที่แล้วอ่ะ จัดไปแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ้ง แอคคิม เขียนว่าแอคคิมแล้วกัน อันนี้ แอคคิม แล้วก็ description ใช่ไหม คือตอนนี้ผมเซตเลย เซตสดๆเลย description ก๊อปมา copy มา อันนี้ไลฟ์หรือเปล่านะ อ๋อ อันนี้ไลฟ์ โอเค มา พี่ไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไร แต่ผมก็จะบ่นให้พี่ฟังไปเรื่อยๆนะ พี่ แล้วพี่อยากถามอะไรนะ พี่คอมเมนต์มา อ้อ มีพี่คนนึงถามนี่ ใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ นี่มีพี่บอกว่า เดี๋ยวนะ คน พี่ถามว่าอะไรนะ นี่ เมื่อวานพี่ฮอพูดค้างเรื่องราคาบิตคอยน์จาก 120,000 ลงมาขนาดนี้มันต้องโลภ แต่กลับเงียบ คือจริงๆอ่ะ โดยรอบที่ผ่านๆมา ผู้เล่นเนี่ย มีแค่2ฝั่งใช่ไหม ก็คือขาเล็กขาใหญ่ ปกติอ่ะ เวลามันทำจุดท็อปจริงๆอ่ะ แล้วต่อให้มันย่อลงมาพี่ มันจะยังคง เหมือนยังโลภอยู่ บรรยากาศอ่ะ สื่อต่างๆ หรือบรรยากาศแวดล้อมอ่ะ มันยังรู้สึกทำให้เราอ่ะ ยังคงโลภอยู่ แต่รอบเนี้ย มันจากจุดท็อปจริงนะ สมมติว่าตอนนี้มันจุดท็อปที่ 126,000 อ่ะ แล้วมันย่อลงมาเหลือประมาณ 88,000 90,000 หรืออะไรแถวเนี้ย รอบนี้มันเงียบ มันเงียบแล้วคนเกิด extreme fear เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเงียบด้วย ซึ่งมันแปลก มันแปลกกว่ารอบที่ผ่านมา อันนี้คือจุดต่างนะครับ จากบรรยากาศประสบการณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นการ dip ระหว่าง การไฮ มันยังไม่จบอะไรประมาณเนี้ยในความรู้สึกเราอ่ะ ก็ต้องรอทำฐานนะครับ จัดไปเลยอาจารย์ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงเต็มๆแล้วกัน ผมกำลังคิดอยู่ว่า อยากจะลองนะ อยากจะลอง เอาแอคคิมดูว่า เอ๊ะ รอดหรือเปล่า คือไม่งั้นมันอาจจะเป็นที่แอคผมไง ว่า เอ๊ะ แอคผมโดนอะไรหรือเปล่า โดนแบนไหม หรือยังไง ช่วยบอกกันหน่อย อะไรอย่างเงี้ย นะครับ โอเค แต่ผมก็จะไม่คุ้นชินนะเนี่ย เพราะแอคคิมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย <chuckles> อะไรวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนะขอแชร์หน้าจอหน่อยสิ แชร์หน้าจอ ฟึ้ง เกิด แล้วมันหน้าตาเป็นไง อ๋อ เป็นแบบนี้ ซึ่งเราไม่เอา เราเอาแบบนี้ โอเค แล้วเราก็ยืดมันใช่ปะ โอเค โอเค แต่ว่าเอาประมาณนึงก่อนละกัน ที่พี่จะได้ไม่งงมาก อันนี้แชร์หน้าจอแล้ว แป๊บนึงนะพี่ ผมก็พี่อยากคุยอะไรพี่ก็พิมพ์ <chuckles> ตอนนี้ผมก็ลองไปเรื่อยเลย โน้ตเหรอ ไม่ใช่ แคปชั่น ไม่ใช่ โห แล้วแคปชั่นของคิมเพียบเลยนี่หว่า ทำเงินจากอสังหา เรียนลงทุนอสังหา ไลน์ คิม Property ไหน โชว์มันเป็นยังไงอ่ะ อ๋อ มันขึ้นอย่างนี้ อ๋อ มันมีแบบ โฟลเดอร์สำหรับ ของคนอื่นๆด้วย โอเค งั้นผมตั้งโฟลเดอร์ของ TonHor บ้างดีกว่า ไหน มาดูสิ ของต้นฮอเป็นยังไง มันจะได้ไม่ไปทบกับคนอื่นใช่ไหม อ๋อ ยอดเยี่ยม อือหือ โอเค เดี๋ยวนะ stop ก่อน งั้นเดี๋ยวเรามาลองลุยกันดูไหม พี่ๆ ลองลุยกันดูเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ ขอ เนื้อหาเป็นแบบนี้ ใช่ไหม อัปเดต ปัง ดีครับพี่ฮอสุดหล่อพี่ขวัญรัก <chuckles> โดนแล้วเป็นมาหลายวันครับ โดนอะไรอ่ะ โดนอะไรอ่ะพี่บ่าว แนวคิด 4 year cycle ฟังแล้วไหมครับจาน พังแล้วไหมครับจาน ก็รอติดตามได้จริงๆเราไม่ต้องซีเรียสหรอกจะเป็น 4 year cycle ไหมอะไรอย่างเงี้ยในมุมผมนะเราอาจจะ ไม่ต้องยึดติดมากแต่ว่า ถ้ามันพังจริงใช่ป่ะซึ่งมันจะผมว่าปีนี้แหละจะเป็นตัว confirm ว่ามันพังจริงไหม ถ้ามันพังจริงก็ โอเคก็ทิ้งตำรา 4 year ไปนะครับ ต้องรอติดตามคือถามว่าเราอ่ะชัวร์ไหมเนี่ยตอนนี้ไม่ชัวร์ แต่ถามว่าผมมองว่า มันจะยืด คือมันจะยืดต่อไปไหมเนี่ยตอนนี้ดูทรงแล้วน่าจะยืดแล้วก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะพักฐานตรงนี้สักพักนึงแล้วก็ใช้เวลา ในการขึ้นรอบต่อไปซึ่งคนก็มองว่า คนอาจจะมองรวมไปเลยว่า รอบนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบ พี่ฮอกเริ่มเก็บ BTC ตั้งแต่ ปีไหนเหรอครับ เริ่มมาเรื่อยๆเลยพี่เจมส์นะครับเริ่มมาเรื่อยๆแต่ก็ทำหายเยอะนะพี่เจมส์ทำหายเยอะไลฟ์ที่37เกิดอะไรขึ้นกับ KuCoin TH ขานะครับจริงๆตามประกาศของกรต.เนอะตรงไปตรงมามากก็คือว่า กรต.เนี่ยมีการระงับ การให้ บริการเนอะไม่รู้เขาประกาศระงับหรือเปล่านะแต่เอาเป็นว่าอ่ะประเด็นก็คือเรื่องของทุน NC ทุน NC นะ พี่มันจะมีวิธีการคำนวณทุนอยู่นะซึ่งมันใช้ทุนเยอะมากในการสำรองตรงนี้เนาะแต่ว่าประเด็นเนี้ยมันเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่ Zipmex มีปัญหาละกันมันก็เลยเกิด ข้อกำหนดอะไรที่มันไอ้นี่มากมายละกันตอนเนี้ยทุนของ NC ของทาง KuCoin เนี่ยเขาอะ ไม่เพียงพอแต่ไม่ได้ใช่เขาไม่มีเงินนะ ทุน NC เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใช้หลายล้านแหละอาจจะ25ล้านมั้งสำหรับCentralized Exchange เนี่ยโดยประมาณนะ แล้วมันสมมุติถ้ามันลงต่ำกว่า25ล้านเนี่ย มันก็นะนั่นแหละมันก็ถูกระงับไปอะไรเงี้ยเขาต้องหาทุนมาเติมก็ ต้องเพิ่มทุน ไปกู้ก็ไม่ได้ด้วยนะ ถ้ากู้มาหนี้ก็หักลบมันไม่ได้นะครับ ดีครับพี่ฮอดีครับพี่ออซัมแมทริก สวัสดีครับพี่อินดัสทรีหายได้ยังไงครับพี่ อะไรหายนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เนี่ย อันนี้27นาทีใช่ไหม โอเคนะ ไม่เป็นไรนะ ผมกำลังคิดว่า คาดแอคคิมตึ๊ดๆผมกำลังคิดว่าผมอ่ะจะลองเปลี่ยนไปใช้ Account คิมดู พี่ๆวันนี้เราก็ เล่นกันสนุกสนานแหละ พี่ว่าไง ผมเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกัน โอเคนะเรามาเริ่มกันไหมพี่ทำอ๋อทำ BC หายได้ไงโอเคคืองี้ผมไม่ได้ทำหายแบบว่าพลาดหรืออะไรนะ เราเนี่ยคำว่าทำหายหมายความว่าเราไปเล่นนู้นนี้ซึ่งส่วนใหญ่นะ มักจะพลาดไปลง ICO สมัยก่อนน่ะ ใช้ BTC ซื้อนะต้องบอกพี่ก่อนก่อนที่จะ เป็นเปลี่ยนมาเป็น Ethereum แล้วก็ใช้ ICO อะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มจาก Bitcoin ก่อน แล้วพอ Bitcoin เริ่มมีโปรเจกต์มีการโกงมีอะไรอย่างเงี้ยแบบเอาเงินไปแล้วแล้วก็หายไปอ่ะ เขาก็เลยย้ายมาเป็น Ethereum ซึ่ง Ethereum มันมี Smart Contract ที่แบบว่า ถ้าซื้อ Ethereum เนี่ยเหรียญ จะ swap เลยพี่นึกออกปะ ก็อันนี้ก็ตามนั้นนะครับ โอเคพี่ๆทั้ง170ท่านเดี๋ยวเรามาลองดูซิว่า เอ๊ะหรือว่าผมจะไลฟ์อันนี้ให้มันจบไปก่อนดี เฮ้ยมันค้างอ่ะ อ๋อมันค้างแต่ว่าเอ๊ะหรือเป็นที่เน็ตวะพี่ แล้วเกิดมันหลุด เป็นที่เน็ตหรือเปล่า บางทีมันกระตุกอ่ะ เป็นที่เน็ตหรือเปล่าอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะพี่ๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน